สวัสดีค่ะ มาชวนเพื่อนๆตำส้มตำกันนะคะ ด้วยน้ำปลาร้าตราครัวออลแลนด์กัน วันนี้หิวนะคะ หิวหิวแป๊บนึง เอมาถึงเอก็หิว เอจะใส่มะขามเปียกลงไปแล้วนะคะ ใส่มะขามเปียกลงไป ใส่มะเขือเทศดีนะ ลุงฮันมีมะเขือเทศ ยังไม่มี มะนาวนะคะ แต่ว่ามีมะขามเปียก ใส่ถั่วลงไป ผักนี่มากมายก่ายกอง หิวมากเลย ถึงก็หิว เหนื่อยมากเลย หุยเมาเครื่องบินนี่เมาตลอดเลย เอจะเป็นคนชอบตำ ถั่วที่ ไม่เละนะคะ ไม่ค่อยชอบตำถั่วเละๆ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป จะใส่น้ำปลาร้าตราครัวออลแลนด์ลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ลองชิมลิ้มลองกันดูนะคะ ลองสั่งชิมลิ้มลองกันดูนะคะ โปรโมชั่น 3 ขวด 179 บาทรวมส่งแล้วนะคะ เอก็จะใส่ แค่น้ำปลาร้าอย่างเดียวลงไปก่อนนะคะ เพื่อนๆลองดูนะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ ขาดเหลืออะไรแล้วค่อยเติมทีหลังนะคะ แค่นี้แหละ มีเพื่อนๆบางคน มาบอกเอว่าหูยลูกสาวชอบมากเลย ไม่ต้องใส่ปรุงเครื่องเพิ่มเลยนะคะ เพราะว่า มันนัวอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มันนัวอยู่แล้ว เราปรุงเครื่องมันนัวอยู่แล้ว <laughs> เวอร์ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง เอขอบีบมะนาวก่อน ไป ทำไป ไหนวะ เดี๋ยวนะ ทำน้ำมะขามเปียกใส่นิดนึงนะคะ แป๊บนึง เราจะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนิดนึง ใส่น้ำตาลประมาณนี้ค่ะ ผงชูรสนี่ไม่ต้องใส่แล้วนะคะเพื่อนๆ รอมะขามเปียกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเอตำอยู่เมืองไทยเอก็จะใส่แค่ น้ำตาลเอก็ไม่ได้ใส่นะคะก็ใส่แค่ น้ำมะนาวลงไปแค่นั้นเอง ลองดูนะคะ ลองชิมลิ้มลองกันดู นะคะฝากไว้นะคะ ชิมปลาร้าของคนอื่นมาเยอะแล้วชิมปลาร้าของเอมั่งนะคะ อร่อยขนาดไหนลองดูนะคะ จริงๆนะ ถ้าคนอีสานจริงๆอ่ะเขาจะไม่ใส่เลย ผู้หญิงอันนี้กินได้เลย คนอีสานจริงๆเขาจะไม่ใส่อันนี้เลย เขาจะกินอย่างนี้เลย นะคะนัวมากเลย พอแล้ว เอก็ไม่ใช่เป็นคนสร้างภาพอะไรนะคะ แล้วเอก็โฆษณาไม่เป็น คืออร่อยก็คืออร่อย ไม่อร่อยเราก็บอกว่าไม่อร่อยนะคะ แซ่บเวอร์ มาค่ะ สั่งไปชิมลิ้มลองกันได้แล้วนะคะวันนี้ ไม่ไหวจะเคลียร์ ปลาร้าตะกัวแลน จัดไปค่ะ ไปแล้วนะ นี่ผักมีเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ขนมจีนก็มีวันนี้จะสวยแบบเต็มที่เลยหิวมากเลย นี่ผักมาเป็นสวนนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปกินก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปกินนะ เจอกันคลิปนี้แหละ เดี๋ยวจะกินให้ดูเลย